สวัสดีค่ะมาเจอกับหนูอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะบอกเลยเอาใจสาวก เอฟ ซี อีกแล้วค่ะช่วงนี้ เอฟ ซี บอกเลยเยอะมากเยอะจริงๆนะคะช่วงไหนที่บอกว่ามีรุ่นอะไรเข้ามาก็คือจะเข้ามาเยอะจริงๆนะคะแต่วันนี้ เอฟ ซี เข้าใหม่รถสวยๆแบบนี้ สำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่ารถสวยมากไม่เพียงแค่ สามหมื่น โลลูกค้าค่ะคันนี้ อ่ะไปดูกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเจ้า HONDA Civic FC นะคะตัว อี แอล เนาะคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดแปด สาวกวัยรุ่นสาวกเอาใจคนรัก เอฟ ซี ต้องคันนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีขาวนวลๆแบบนี้เลยเนาะกระจังหน้าเขามาแบบตัดโครเมียมแบบนี้นะคะมีไฟ Daylight Daytime ให้เนาะแล้วก็มีเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกให้ตัวนี้นะคะใส่สเกิร์ตให้รอบคันจัดทรงให้หล่อๆสวยๆเลยนะคะคันนี้บอกเลยหล่อตรงไหนบ้างนี่มาดูสำหรับล้อค่ะตัวนี้มาพร้อมแม็กขอบสิบแปดคือแต่งสวยแต่งซิ่งให้แล้วแต่การันตีว่ารถแต่งซิ่งแต่ไม่ได้เปลี่ยนเครื่องไม่ได้เปลี่ยนเลขใดๆทั้งสิ้นนะคะการันตีได้เลยเนาะมีแต่แม็กนะคะก็คือแต่งให้สวยๆใส่ขอบสิบแปดและยางปียี่สิบสามมาดูสำหรับคันนี้นะคะมีไฟกระจกมองข้างให้แบบนี้เลยนี่ใส่ชุดแต่ง MODULO ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าน้องขวัญไปด้านนู้นไหมอ่านะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถอย่างนี้ดีกว่านี่ โอเคเอาแบบว่าอยากให้เห็นนะคะเราจะสตาร์ทรถจากผ่านจากมือเอ่อรีโมทเลยเนาะนี่ นะคะ นี่ติดแล้วจ้า เข้าได้เลยค่ะ มา นี่ค่ะภายในนะคะบอกเลยว่านี่เป็นหนังนะคะเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ นั่งกระชับแนบลำตัวนะคะทำให้เวลานั่งแล้วก็ไม่เมื่อยเนาะ นี่ค่ะสำหรับจอนี่เลยค่ะนี่เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์ดิจิตอลแบบนี้เนาะแล้วก็นี่ค่ะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะพวงมาลัยเป็น multifunction แบบนี้เลยน่าใช้มากสำหรับคันนี้และที่สำคัญโอ้โหเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น โลเท่านั้น บอกเลยนะคะว่าการันตีว่าไมล์แท้จริงๆไม่มีนะคะกอไมล์ใดๆทั้งสิ้นระบบ push start สตาร์ทรถจากระบบรีโมทได้ดับเครื่องจากระบบรีโมทก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไปดูด้านหลังกันหน่อยค่ะว่านั่งสบายไหมเนาะนี่ นี่ค่ะอ่านั่งด้านหลังให้ดูอีกรอบนึงเลยนะนี่ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะเบาะแบบนี้เลยนะแต่งตึงๆแบบนี้มีที่วางแก้วให้อีกสองช่องนะคะตัวนี้นะคะเข่าก็ยังเหลืออีกเยอะเลยต้องบอกว่า เอฟ ซี เนี่ยเป็นอะไรที่กว้างนะคะภายในคือกว้างมากๆเลยสำหรับคันนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูบั้นท้ายน้องกันหน่อยละกันนะจ๊ะ มาเลย ด้านหลังค่ะเราเปิดอย่างนี้เลยนะคะมีชุดแต่งให้เรียบร้อยเราก็มีไฟเบรกให้นะคะแล้วก็ด้านหลังนี่ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะนะห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้มาพร้อมกับถาดรองท้ายแบบนี้เลยนะคะนี่และอุปกรณ์ลูกค้าดูนะ ครบทุกอย่างแม่แรงเครื่องมือช่วยเหลือฉุกเฉินคือทุกอย่างบอกเลยว่าครบมากๆนะคะตัวนี้นี่มีกล้องมองหลังให้ด้วยแบบนี้เนาะแล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้อีกสองจุดค่ะสำหรับคันนี้ไปกันดูต่อเลยค่ะ นี่ มาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าเราไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวเรามีตั้งแต่สีบรอนซ์เงินนะคะสีขาวก็มีสีดำก็มีลูกค้าอยากได้สีอะไรนะคะมีให้ครบทุกสีจริงๆสำหรับคันนี้ค่ะ Honda Civic FC นะคะบอกเลย หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล คันนี้เปิดราคาพิเศษจริงๆ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครช้าอดนะคะกับไมล์เพียงแค่ สามหมื่น โลลูกค้าคะ สามหมื่น โลหาที่ไหนได้ไมล์เท่านี้การันตีว่าไมล์แท้ไมล์เช็คศูนย์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนไม่เกิน เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะใครสนใจรีบติดต่อนุ้ยได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เก้า แปด คันนี้มีคันเดียวไมล์ที่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นสำหรับวันนี้นะคะไปก่อนโปรโมชั่นยังเหมือนเดิมค่ะลูกค้าส่งฟรีทั่วประเทศไทยน้ำมันเต็มถังเอาไปเลยจุกๆนะคะสำหรับคันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ